ตาธัมมาอาจ
ปกตินี่เราปกติ อยากมาโทษน้ำ
ตา รมณาธัมมา
เออว่าการไม่สติ๊กเกอร์อยากเขาโทษ
อาจตาป
มี
ตาม
หิตา
มีมีอยากมาโทษตาม
รมณ
เขาโทษให้มาส่ง
ธัมมาสนิทาสนาสาปฏิฆาธัมมา
ปกติก็มีครับปกติแต่ว่างานเนี่ยที่บ่อย ว่ามันมันไกลที่ครับที่ส่ง
อนิทาสนาสาปฏิฆาธัมมา
เขาโทรให้มาส่งเลยว้าวุ่นเลย
อนิทาสนาปฏิฆาธัมมา
เออเอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ถวายพระอำพลแก้วหนึ่ง
เหตุปัจจโย
แต่ว่า
อาร
พระมหา
มณปัจจโย
พระมหาอำพล
พระมหา
บุญเพิ่ม
อธิปติปัจจโย
มาหาอยู่ได้เลยมาหาอยู่ได้เลย
อนันตรปัจจ
เพราะอะไร
สาม
โยสมนันตรปัจจโย
ภาษาดีแล้วนี่เรามามหาเนาะ ผมถึงมะยังอยู่
สหชาตปัจจโย
เรียนเก่งกว่าหมู่เนาะ
อัญญมัญ
โอ้ยเก่งยังสู้ๆได้ไปเรียน
ปัจจโย
ไปอยู่วัดเรียนเก่งกว่าหมู่
เนสยปัจจโย
มสามกับ
อุปเนสยปัจจโยปุเร
เออแม่บ้านไปบวชที่บอก แม่แม่บ้านนั่นมัน
ชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย
ไผไผมา มากับไผ
พี่น้องทั้งสี่แล้วก็ไปบวชเนาะ
อเส วนปัจจโย
ว่าไผไผมานำ
กัมมปัจจโย
แล้วผู้เดียว
ไปตามตามผู้ถ่ายไป
วิปากปัจจโย
ชายตอนที่เพิ่น
อา หารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะ
แขวน
คณะศิษย์
ปัจจโย
วัดใหม่ยายมอน
มาค ปัจจโย
มาทำบุญกับหลวงปู่
สัมปโย ปัจจโยวิปโยต
ทำวุ้นมาถวายเพล
ปัจจโย อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคาตปัจจโยอวิคาตปัจจโย
สาม สามสิบคู่คน
ลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธี ทอดพระไตรบังสุกุล กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระคุณเจ้า มีรายนาม นั้นต่อไปนี้ได้เมตตาทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระวชิระสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ
พ่อ พ่อข้างในจะไม่ครบหมดหรือยัง
พระครูสิริปริยัติการรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ
หมดหรือยังคะ
พระครูสันติธรรมานุวัฒน์
โอเคโอเค
เจ้าคณะอำเภอเมืองศรี วิรุธเรืองเรื่องเฉิดฉาย พุทธธรรมอำไพงามนามกับใจ พุทธคุณบุญมากมายได้บำเพ็ญ วัดสร้างเรืองเรื่องลือไกล ใจสู้แรง อดทนแบกแม่ไม้ใหญ่ใครได้เห็น ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับขอบพระคุณศิษยานุศิษย์วัดใหม่เยมอนนะครับหลายท่านด้วยกันนะครับชื่นใจนะครับเขาบอกว่า แต่ ไฟบ่ใหม่ปลา หนักบนถมผู้หลวงปู่บัวมรณภาพก็บ่เห็นหนักร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ขอฝากไปยังเจ้าคณะพระสังฆาธิการศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและก็คฤหัสถ์ พุทธศาสนิกชน นะครับทุกท่านนะครับ
ตำบล
มีความประสงค์อยากจะแจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพ
อยู่ตะวันอยู่ชัยภูมิ
บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมทุกคืน
อยู่แก่งอ้อ ครับอยู่
จะจองคืนไหนก็ได้
อ่า อันนี้เป็นผู้จัดการฝ่ายอยู่
นะครับ จะจองวันไหนก็ได้
อยู่กรุงเทพ
นะมาเป็นเจ้าภาพ
วันนี้
บำเพ็ญกุศลระลึกน้อมบูชาคุณหลวงปู่ของเรานะครับ
อันนี้อยู่ หน้าสถานีวิทยุอยู่นครนายก
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่
อันนี้อยู่สถานีเกษตรอยู่สุรินทร์
ของเราก็เริ่มเขียนรายนาม
อยู่สุรินทร์
สำหรับ
ขายมะพร้าวอยู่ข้างทาง
คณะท่านเจ้าภาพตั้งแต่วันที่
มาขาย
ยี่สิบเก้าเป็นต้นมานะครับ
สั่งเลยสั่ง
วันที่ยี่สิบเก้านะครับ
สั่งสั่ง
คณะ
ลูกน้องลูกน้องมหานินะ
นายเพชรแก้วพิทักษาคณะสงฆ์วัดใหม่เยมอนคณะชาวบ้านแพง คณะคุณสมพรธนบูรณ์คณะลูกหลานหลวงปู่ธรรมาพิทักษาและผู้บริหาร คณาจารย์
คนนี้อายุหลายผมแต่บ่เฒ่า
เจ้าหน้าที่ จากวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบพอดี
จากนั้นแล้วก็
อาจารย์ก็ต้องให้คนละเจ็ด
เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ครับของวันด้วย
แล้วก็จะเขียนไปเรื่อยๆนะครับเขียนไปเรื่อยๆ
ไอ้บ่มีบ่มีผ้าแจกเลยเดี๋ยวของวัน
ขอ
บ่มีผ้าแจกนะว่าของวันขึ้นไป
พระพระก็เอาพระหลวงปู่นั่นแหละ
บ่แม่น
โอ้ยหนูหนูยังไม่
จนครบร้อยวันนะครับจนครบร้อยวัน
เอาว่า เอาว่าโตไม่เป็น หลวงปู่อยากได้องค์ไหนเลือกเอาหลวงปู่ ผมมาหาหลวงปู่ครั้งสุดท้าย
มีแต่เหรียญหลวงปู่แหละ
อะไรก็เอาขอให้อะไรก็เอา
แม่หนูก็ไม่มีลูก
กราบพระยัง
หนูก็ไม่มีกราบแล้วหนูยังไม่มีเหรียญหลวงปู่เลยเนี่ย
นั่นเองเดี๋ยวจะไป
นะครับท่านสามารถจองเป็นเจ้าภาพสวดพระพิธรรมได้เลยนะครับก็ขอ นะ กับนิมนต์และขอเรียนเชิญไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือว่าคฤหัสถ์สามารถ จองเป็นเจ้าภาพสวดพระพิธรรมได้นะครับเจ้าหน้าที่จากการวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฐานิดามั่นคงรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คุณทองจันทร์ศรีสุธรรม เจ้าหน้าที่จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสวทศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ศิษยานุศิษย์ในหลวงปู่ทุกท่านเลยนะครับที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลในคราวครั้งนี้
สามเณรอุทิศเป็นคนเขียน แรงไป ไปตั้ง โอ้มหามหาสมปองนี่เขียนดีหน่อย เห็นว่ามหาสมปองเขียนดีเอาเนาะ เขียนเขียนได้เลย
นะครับ
ไม่ได้แต่เราก็กลัวว่าให้ให้ให้ผมไม่ได้
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณใน
เพราะมันยังยังผมทำไม่ได้ผมยังไม่สบายใจในตัวตัว
ความ มีน้ำใจ
แต่แต่ผมไหว้เชื่อ
นะครับ